สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาดูวิธีการเปลี่ยนซีลปั๊มน้ำmakitaครับ ปั๊มหอยโข่ง เนี่ย makita ยี่ห้อมันนะครับ ชื่อmakita แล้วก็ ขนาดสองนิ้ว เป็นหอยโข่งนะ ซีลอยู่ข้างในนี้ เนี่ยซีลอยู่ข้างในนี้ เราก็จะมาถอดดูกัน น็อตสามตัวยึดข้างหลัง ถอดออกให้หมด นี่ ทีนี้เราจะมาเคาะออกเลย เดี๋ยวก็ออกท่านผู้ชม มีสนิมเยอะมากเลย ดูดิ ออกยากมาก หน้าตาเขาเป็นแบบนี้ เราจะถอดใบพัด เราก็ใช้กุญแจ ไอ้นี่เลย ขันล้อรถยนต์ บล็อกสี่เหลี่ยมกากบาทเลย นี่ วิธีถอดใบพัดนะ กุญแจจับกำเบาๆอย่าบีบแรง เพราะมันเป็นเกลียว บางที่มันไม่ต้องใช้กุญแจหมุนท่านผู้ชมเอามือหมุนก็ได้ อันนี้มันนานจัดหลายปีแล้วไม่ถอดเลย นะ นี่คือซีลมัน เนี่ยคือซีลมัน เนี่ย มันแข็งแล้วดูดิ มันไม่ยืดหยุ่นแล้ว ทำไมน้ำมันรั่ว ทีนี้เราจะทำความสะอาดแล้วจะเอาเบ้า เอาเบ้าตัวอย่างดอกมา ก็คือถ้วย ถ้วยมันมันตัวล่างสุดเลย ตัวนี้ แล้วก็จะมียาง กระบอกสีดำๆตัวหนึ่งที่มันรอง ยางตัวนี้ อันนี้ก็ยางรองตัวสุดท้าย มันก็อยู่แบบแบบนี้ ก็ แบบนี้ เนี่ย มันไม่ดิ้นแล้วท่านผู้ชมเนี่ยมันแข็งเป๊กเลย ครับมาดูต่อนี่คือ ซีลที่เราซื้อมานะเนี่ย ซีลปั๊มน้ำmakitaเวลาใส่ต้องต้องเราจะต้องใส่ให้มันถูกนะครับ ไขควงแบนตัวด้ามเขียวมาที่เราเนี่ยแซะแซะ ซีลจะเป็นลักษณะนี้นะท่านผู้ชม มันจะมีสองส่วนนะ เนี่ยออกจากกันสองส่วน ส่วนหนึ่งมันจะอยู่ตรงนี้ เนี่ย เนี่ย ทำความสะอาดหน่อย พอทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ส่วนเนี้ย ที่มีซุปเปอร์ลีนสีขาวนะใส่เข้าไป เอาด้านที่มี ยางพลาสติกสีดำเนี่ยลงไป ดันเข้าไป ประมาณนี้อย่าไปต่อนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมันแตกนะ ดันเรา มันก็จะได้เข้าประมาณนี้นะ ส่วนตัวนี้ เอาลงตรงนี้ เนี่ย แล้วก็จะหา จระบีซาทานิดนึง เพื่อให้มันลงลื่นๆแล้วคล่องตัว นี่จะเป็นจระบีดำถ้าได้จระบีสีทองทองจะดีมาก พอทาจระบีเสร็จปุ๊บแล้วก็เอานี่ลงไป ก็ไม่มันไม่มีด้านไหนด้านหนึ่งหรอกมันก็ลงได้ด้านเดียวท่านผู้ชมไม่ต้องเลือกเนี่ย ดัน แล้วก็ดันลงไป อืม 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 อืมชนแล้ว ทีนี้พอมันชนเสร็จปุ๊บ เราก็ใส่ตัวนี้ลงไป จะเราวีมาทาเกลียวสักหน่อย เพื่อให้มันหล่อลื่น นี่เลย ทีนี้แล้วก็ใส่ เอาทางที่เรา ใส่ ซีลอะลงไปหากันหน้าหากันหน้าหากันอย่างนี้นะแบบนี้นะ แล้วก็หมุน มันจะเป็นเกลียว ตัวล่างถ้ามันหมุนตามเราก็จะหากุญแจเบอร์สิบเจ็ด จับไว้ จับไว้แบบนี้ หมุนไปเลย เนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วเราไม่ต้องไปเอากุญแจจับอะไรหมุนมากมายหรอก พอมันแน่นเสร็จแล้วก็เอาตัวปิดหัวเข้าไป เนี่ยน็อตปิดหัวมันตัวที่เราใช้กากบาทขันน็อตรถขันออกเนี่ย แล้วก็ ตอนขันขันเข้าแล้วก็ทำเหมือนเดิม ใช้กากบาทเข้าเหมือนเดิม เนี่ย นี่เลย มันก็จะลื่นเหมือนเดิมแบบนี้แหละ ไม่แน่นไม่อะไร แค่นี้เองสำหรับการใส่ซีลปั๊มน้ำนะครับ ทีนี้เราจะถึงขั้นตอนที่ประกอบเข้าเหมือนเดิม นี่ ตัวนี้เขาเรียกว่าเสื้อ เสื้อปั๊ม เราก็จะประกอบเข้าเหมือนเดิม ใช้ลมเป่าไล่ฝุ่นสักหน่อย ตอนนี้เราก็ก่อนเข้าแล้วทาจานบีหน่อย เวลาใส่มันก็จะได้ลื่นๆเข้าไปหน่อย ถ้าไม่ทาอะไรเลยมันก็จะฝืดติดนึบ ติดแนบ ก็ยกเข้าแบบนี้เลยนะท่านผู้ชม แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปน็อตสามตัวนะที่เราถอดออกตอนแรก เนี่ยน็อตสามตัวนี้ มันจะมีแหวนสปริงด้วยนะ เราไม่ต้องซื้อใหม่ เราก็ใช้น็อตเดิม ตัวสุดท้าย ทีนี้ก็จะ ทีนี้ก็ ขันน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้ว แน่นแล้ว โอเคพร้อมไปติดตั้งได้เลย ใส่ฝานี้ พันเทปหน่อย ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับสำหรับการเปลี่ยนซีลปั๊มน้ำmakitaปั๊มหอยโข่งก็สำเร็จเสร็จงานครับรออย่างเดียวคือไปติดตั้งให้ลูกค้า เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ